สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ตอนนี้อยู่เทิงเรือแล้วเด้จ้ะพี่น้อง แต่ยังเรือยังบ่ออกดอกขึ้นมาเช็คอินเรียบร้อย เข้าห้องได้เรียบร้อย ไปรับบัตรบุฟเฟ่ต์เรียบร้อย เฮาก็เลยย่างออกมาเบิ่งวิว ดูวิวท่าเรือทางนู้นสตอกโฮล์มก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ข้างในนู้น ในเมืองสตอกโฮล์มนะคะอันนี้แถว ท่าเรือเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้ ตรงนั้นก็จะ ในเมืองอยู่พี่น้อง อันนี้ชั้น6ตรงนี้ชั้น6นะเขาจะมีดาดฟ้าชั้น8ชั้น9แต่เรายังไม่ได้ขึ้นไป ไว้ตอนเรือวิ่งไปก่อน ตอนนี้ยัง โอ้ นกนางนวลเยอะมากเลย ชิลๆค่ะพี่น้อง เย็นๆเด้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งวิวอันนั้นบ่ อันนั้นคือ วิกตอเรีย อันนั้นคืออิตาลี ไปอิตาลีเหรอคันนั้นน่ะ เด็ด
Va?
They go อิตาเลียนเหรออิตาลีเหรอ
Italien.
คันบักย้ายซ้ำกันล่ะกับคันนี้พี่น้องคันนี้ก็ย้ายคือกัน นะ ทางนั้นคนขึ้นมายังบ่เบิดมั้งเรือยังบ่ออก เรือจะออกประมาณ45 6:45พี่น้อง 16 นาฬิกามันจักโมง4 โมง แม่นบ่บ่แม่น ล่องเรือนะคะวันนี้ งามๆพี่น้องก็วิวงามให้เบิ่ง แต่ว่าบ่งามดอกมัน <laughs> ตรงนี้มันเป็นทางย่างอยู่ มันยังเลยบ่งาม อันนี้คือทางเดินไปขึ้นเรือลำนั้นนะคะเนี่ยทางย่างขึ้นเรือลำนั้นอยู่ เดี๋ยวเรา บ่ทันได้ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็มา นั่งโต๊ะที่เราจองไว้ค่ะ อันนี้คือโต๊ะนี้คือเราจองไว้ เราจะมากินบุฟเฟ่ต์กันค่ะ เราก็จองติดหน้าต่างนะคะ เรือเริ่มออกจากฝั่งแล้วนะคะ นู้นลำนู้นก็ย่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปเอาอาหารนะคะ คือโต๊ะเนี่ยคือใครมาก่อนก็จองไว้ก่อน ถึงเวลาก็ค่อยมา เขาจะเปิดให้จองตอน5 โมงค่ะ นี่ค่ะ อาหารก็มีหลากหลาย มีสลัด มีเนื้อ มีปลา มีทุกอย่าง มีหลายๆ มีที่ มีทุกอะไรล่ะ ทั้งญี่ปุ่นก็มีพี่น้องอาหาร ยกเว้นอาหารไทย <laughs> ไม่มีอาหารไทยนะคะ อันนี้ก็สลัด อาหารเยอะพี่น้อง แต่ว่ายายพรไม่กล้าถ่าย เพราะว่าคนเยอะตอนเข้ามาแรกๆอ่ะ ตอนนี้คือคนกินก็ทยอยจะอิ่มกันแล้วนะคะ ยายพรก็ออกมาตักอีกรอบหนึ่งก็เลยเราถ่าย นี่ก็เป็นพวกปลานะคะ เหมือนบางบ้านเราเรียกอะไรปลาร้า ปลาร้าฝรั่ง อันนี้พวกไข่ปลา พวกไข่กุ้งนะคะ อันนี้ก็จะแซลมอน อันนี้ก็ จะเป็นซีฟู้ดกุ้ง แล้วก็ หอยแมงภู่ มีหลากหลายพี่น้อง อันนี้ก็สลัด อันนี้มะกอก อันนี้อร่อยยายพรกินอันนี้แหละ นี่ค่ะ มีเยอะแยะให้เราเลือก หมดเขาก็เอามาเติม บุฟเฟ่หัวละ 525 โครนพี่น้อง คิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 2,000 นี่แหละ ประมาณ 2,000 2,000 กว่าๆนิดๆ มีฟรุตสลัด มีของหวานนะคะ กินอาหารเสร็จแล้วก็กินของหวาน อันนี้คือขนมปัง แล้วก็มีชีส มีเนย มีแยมให้ทา หลากหลายนะคะ ชีสก็มีหลายแบบ ให้ชิม นี่ค่ะ คนก็เริ่มทยอยอิ่มแล้วค่ะ เขาจะให้กินคนละ 3 ชั่วโมงไหม ก็เปิด 5 โมง หรือเปล่า โอ้ยยายพรก็จำไม่ได้เนาะ คนละ 3 ชั่วโมง ถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ 5 6 7 เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ถึง 2 ทุ่ม 5 6 7 8 3 ชั่วโมง คนละ 3 ชั่วโมง กินจนอิ่มเลยค่ะ แต่ก็คุ้มนะ คุ้มสำหรับคนดื่มนะคะ มีไวน์ มี ไวน์ขาว ไวน์แดง ก็คือ คุณจะดื่มเท่าไหร่ก็ดื่ม กี่แก้วก็ดื่ม มันก็คุ้ม เราไม่ดื่ม เราก็กินแต่อาหาร แล้วก็มีเครื่องดื่มอื่นๆ ที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ ไปแล้วค่ะ คลิปสั้นๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ